แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร แม้ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
อ้าว คุณยังไม่กลับไปอีกเหรอ
ผมรอคุณอยู่นะ เสียงก็เหมือนเดิมนะ
ขอบคุณนะคะ ที่วันนั้นคุณช่วยชีวิตฉันไว้
ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะ นี่คุณ วันหลังคุณปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมดีกว่า คุณอย่าไปทำอะไรเสี่ยงๆแบบนั้นอีกนะ ผมดีใจนะที่คุณหายดีแล้ว กลับไปร้องเพลงได้ เสียงของคุณ สร้างความสุขให้กับทุกคน รวมทั้ง ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ผู้กองเผชิญ
คุณจำชื่อผมได้แล้ว
ฉัน ก็ควรจะจำชื่อผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้สิ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตไปส่งคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณควรให้เกียรติ ผู้มีพระคุณของคุณนะ
เออ คือ
ผมเป็นห่วงคุณนะ
ก็ได้ค่ะ
BUGABOO อินเตอร์